ทำทำทำ
เลี้ยงแค่ 2 เดือน
อ้าว สวัสดีครับ ท่านยูทูบเบอร์บินเดี่ยวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่ายนะครับ มีเมนูนะครับ ก็คือ ลาบเป็ดนะครับ สายสาเนี่ย <laughs> กินไปกันไปหลายเติบแล้วครับ ตัวนี้ลาบเป็ดนะครับ ต้มเป็ดมะนาวดองนะครับ
ซองบุหรี่ไม่ใช่
ที่บ่โดนไก่นี่ก็สิ
นี่ก็ลาบเลือดเป็ดนะครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ว่าออก
นี่หนังนะครับ
ออกจากคอกแล้วกัน
หนังวัวนะฮะ จิ้มแจ่วสูตรครัวลุงต่ายนะครับ บำรุงดีแท้เลยนะครับ ก็ได้รับเกียรตินะครับ
เตรียมแล้ววะ
ดารา
พี่ชายนะครับ ดาราครับ
MV
MV
หนังเรื่องรถสวาทปีศาจสาว
<laughs>
หนังผีนะครับพี่น้อง หนังผี
เออ
ครับ
หนังผี
ครับ
เออ
แบบผีมันสิงเลยนะ
เออ
ไม่ใช่สิงธรรมดา
ครับ
ผีนะฮะ ไม่ใช่หอหีบ
<laughs> ผีครับ ผี ผี
ผีสิง
กินแลงครับ กินแลง กินแลงกันนะครับ
เฮ็ดแต่ไหนเนาะ ติดรถนี่
บำรุงดีแท้นะครับ บายครัวลุงต่าย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ Subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์
ถ้าไม่อยากดูก็ไปดูช่องอื่น
เขาก็แกะเอาแล้วก็เอากระทะมา
ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ สุขดีแท้ บำรุงดีแท้ครับ
จับได้ ไก่น้อย